ครับวันนี้ก้อยอาหารสูงไข่มดแดง พริก หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน ต่อไปก็ ข้าวคั่ว ใส่เข้าไป อย่าให้น้อยหน้าพริก หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน เสร็จแล้วปิดฝา วางไว้ ต่อไป โซเดียม ใส่เข้าไป หนึ่งช้อน สองช้อน ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากปิดไว้ ต่อไป น้ำปลาปรุงรส แกะฝาใหม่ๆยี่ห้ออะไรก็ได้ ยี่ห้ออะไรก็ได้ เปิดเข้าไป ใส่เข้าไป หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน ปิดฝา แล้วก็วางไว้ ต่อไป น้ำปลา เหยาะนิดหน่อย หนึ่งช้อน พอครับ พริก สดใส่เข้าไป อยากเผ็ดมากใส่มาก หอม ใส่เข้าไป พอประมาณ สาม หัวหอมแดงใส่เข้าไป เสร็จแล้วกะ คลุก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 ให้เข้ากันครับ ถ้าคลุกเคล้าแรงไข่มันก็จะแตกนะครับต้องใช้ ทักษะเล็กน้อยในการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วครับชิมครับ โอ้ย ดูปากครับโอ้ยบ่อยากเห็นหนานี่ เรียบร้อยครับ ตักใส่จานเสิร์ฟได้